สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอช ยู รายการที่จะนำเสนอเรื่องราว กิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และในวันนี้จุจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นกันค่ะ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ของเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม นักศึกษาสาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ได้จัดกิจกรรมการแสดงดนตรีเปิดหมวกขึ้น ณ ตลาดเปิดท้ายกรีนเวย์หาดใหญ่ ห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ และตลาดก้งโค้งพลาซ่า โดยการจัดการแสดงดังกล่าวเป็นการจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อหารายได้มาเป็นค่าใช้จ่ายสนับสนุนการจัดโครงการ Soul After Six Workshop and Concert ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ณ ห้องปฏิบัติการทางดนตรีสาขาดนตรีสมัยนิยม ซึ่งเป็นการแสดงคอนเสิร์ตและการอบรมเชิงปฏิบัติการทางดนตรีจากวง Soul After Six เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักเรียน นักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจทางด้านดนตรี เพื่อพัฒนาศักยภาพทางด้านดนตรี ให้มีมาตรฐานทางด้านดนตรีเป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไป
สำหรับ หัวใจ มีแต่เธอนั้น
อ่าขอเรียนเชิญนะครับ
อยากให้เชื่อกัน ให้อยากคือฟ้าที่เฝ้าดู
ขอบคุณมากครับ
แล้วเธอ
ขอเรียนหนังสือเก่งๆนะ
คิดอย่างไรก็ไม่รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สิ่งดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายนะที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้ไอ้
ขอบคุณมากครับ ขอเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ก็พอ โอ้โอ้โอ้ และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว เอช ยู ก็หมดเวลาลงแล้ว ในครั้งต่อไปทางเราจะลัดเลาะรอบรั้วนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This party rocking now. Show you how to do it when the swag turned down. Get it back up with a brand new sound. Know how to make the room go extra clown, extra pound. Run this town. Better hop aboard this ship or drown. I be your lifeguard, hits all day. Riding your iPod just in case. Rose White Star, yes, to get your groove on. No shoes on. That's how you do it when the world got a new song. Way too strong, bass too long. From the M I A, they be gone. Got up today feeling like a rock star. I'm trying to play Started like a good time. Lil' mama go with the waist and it's by far. I know.
Do my ladies run this motherfucker? All the ladies number one tonight.